ถามว่า
สวัสดีค่ะโซนัสแม็กซิมนะคะวันนี้ก็ได้รับคำท้ามาจากอาจารย์นิดให้ไปทำ Ice Bucket Challenge นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมา มารับคำท้าจากอาจารย์นิดค่ะ เรามาดูกันนะคะ มาดูกัน
กลางสายฝนเลยค่ะ
ข้าม
รู้สึกไงครับ
ขอท้าต่อ ขอท้าชบาแก้วสวยเซี๊ยะ
ครับ
พิกกี้ห้องสื่อ
ผมทำแล้วครับ
เอาพิกกี้ห้องสื่อทำแล้วเอา เอาน้องเอาน้องโบ
โบ
น้องโบ แล้วก็น้องเปรี้ยวพระราชทาน
ได้ค่ะเจอกันอยู่โรงเรียน
แล้วก็ ไม่ว่าใครดี
อาจารย์นิดค่ะ
ไม่รับรู้ไม่รับรู้
อาจารย์นี้ต้องทำนะ บริจาคเงินไปแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพัน บริจาคเงินไปแล้วหนึ่งพัน
บริจาคให้ใครครับ
บริจาคให้กับผู้ที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อ ใครบริจาคครับ จริงนะไม่ดีนะ เหรอ
แล้วเจอกันคนที่ท้า การเปล่า